ที่หนองแขมนะครับมีคนที่ชื่อว่าทักษิณนี่เท้าหนักจริงๆนะกระทืบคู่กรณีซะเกือบพิการครับแล้วหนีตำรวจไล่ล่าอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงได้สามารถจับกุมตัวได้ครับ ไปดูคลิปเหตุการณ์นะนี่ ชุดสืบนะครับ วิ่งไล่จับทักษิณพันเพียรหรือว่าเจ้าตั้มตามหมายจับศาลแขวงพระนครใต้ข้อหาทำร้ายร่างกาย เห็นไหมฮะฤทธิ์มันเยอะจริงๆนะแล้วก็หมัดหนักเท้าหนักอีกต่างหาก มีประวัติคดียาเสพติดมีอาวุธปืน กลางปีหกห้าไปก่อเหตุทำร้ายผู้เสียหายครับถีบซะตัวปลิวแล้วก็กระทืบซ้ำ สาหัส ก็มีการแจ้งความไว้ตั้งแต่ปีหกห้า นะครับ นี่เห็นไหม ตำรวจรู้มาครับว่านายทักษิณนะครับหนีมาตั้งแก๊งอีกต่างหากนะทวงหนี้โหดย่านสุขสวัสดิ์บางมดเห็นไหมครับนะก็เลยนำกำลังไปแฝงตัวที่ซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบหก ทักษิณมันไหวตัวทันครับขี่มอเตอร์ไซค์หนีรอดไปได้บุดหวิดนะครับแถมมันหนีไปได้ปั๊บนะแหมมันยังหันมาสยะยิ้มให้เจ้าหน้าที่ราวกับว่ามันเยาะเย้ยว่ามึงตามกูไม่ทันนั่น ตำรวจก็เลยเรียกตุ๊กตุ๊กฮะขอความช่วยเหลือวิ่งตามไม่ทันมันมีมอไซค์เรียกตุ๊กตุ๊กก่อนครับจากนั้นพลเมืองดีนะครับนะให้ขี่รถไล่ล่านะครับตุ๊กตุ๊กพลเมืองดีนี่แหละนะครับใช้เวลาสี่ชั่วโมงตุ๊กตุ๊กตามมอเตอร์ไซค์และจับทักษิณได้เอ้าดูเหตุการณ์ช่วงนี้ครับ
เอามือขึ้นไป
นี่
ล็อกเลย
นอนลงไปนอนลงไปคว่ำหน้าไปกางแขนออก
ล็อกเลยล็อก ล็อกยังครับ เรียบร้อยยัง
cover ที่เหลือ cover ชื่อจริงทักษิณ แล้วหนีไหม หนีอะไรเขาเปล่าหนีอะไรทั้งวันวันนี้
เรื่องอะไรพี่ หนีได้ทั้งวันพี่แล้วเมื่อกี้มึงหนีทำไม
หนีหนีทำไม
ฮะ แล้วเขาบอกให้จอดทำไมไม่จอดอ่ะ ตกใจแล้วก็สวนตำรวจอย่างนี้เลยเหรอ
หนีทำไมตำรวจถามนะครับทำไมให้จอดไม่ยอมจอดทักษิณบอกแบบนี้บอกพี่ก็ผมคิดว่าพวกพี่เป็นเด็กช่างอ่ะนึกว่าเป็นช่างกลคู่อริเก่าจะมาทำร้ายผมเอาให้ถึงตายผมก็ต้องหนีได้พี่ผมไม่เกี่ยวกับแก๊งเงินกู้หรือทวงหนี้ใดๆทั้งสิ้นและไอ้คดีเมื่อปีหกห้าที่ผมทำร้ายเนี่ยทำร้ายผู้เสียหายจนกระทืบจนเกือบพิการนะนะเป็นเพื่อนร่วมงานมีปากเสียงกันอ้าวตำรวจคุมตัวสอบสวนต่อนะครับเค้นสอบและคราวนี้ถูกดำเนินคดีครับ